ฮัลโหล
ทำแค่สี่ดอกเขา
อืมอืม
ข้าเป็นทักษิณเด้อเนาะ
เออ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  เออ อย่าห่อมาหน่อยแล้วล่ะเขานะเขายังไม่กินหลายดิ
อื่นก็ละจังสิห่อมาให้
เออ
ห่อใหญ่ๆ ก็นำเด้อ เอามือ
มือเนี่ยของแท้
เอาข้าเป็นท่านกับภาพเด้อเป็นแสดงธรรม
ของแท้มือของแท้
มันเป็นใหญ่
สาธุอีหลา อีหลาว่าหอดย่ำใด
ห่อหอนมาเมื่อเช้าจ้ะ
ทุ่มหมานได้บ่ได้เงินมาบ่
โอ้ได้อยู่
ได้มันคือว่าเอากูจักสองหมื่นเนี่ย สุดแสนนกูคือคักคือแน่แต่ฝนคือจังอันนำคักแต่ไม่ใช่หนูแหละ แสนสี่เด้อ สิบสี่ออกเล่าตัวมันขึ้นเนี่ยวันเอ้ย
จะพูดบอกเรื่องตัดตัดอาจารย์เดินเพี้ยนเรื่องอย่างนี้
เออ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  เออ
มาเอาทีละน้อย
อืม แม่ง น้ำ โอ้มาไว้กุฏิพี่ละ เออเออ พอเขาพัฒนาผู้ใดพัฒนา
จ้า
เอาเอาอันนั่นมาเลยปะเอาไม้มาจะเข้าเนี่ย
เอาเงินค่ะ
เออเออมามามา
ฮัลโหล
กันจะให้ยะคือโดนครับปะนั่น กันจะให้อะไรจะคือโดนมันจะว่าเศร้าปวดแข้งปวดขา
มันให้เศร้าเหมือนนี่แม่มัน
เออเศร้าเลยเศร้าดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับไข้
อ่ะผู้ใดสิเป็นหน้าง่ายหากระตาย
เออหาว่าได้ก็ยู่เสลอกอะไรตัวสังโง่ครับปะนั่น
เพิ่นให้ดับหนีแล้วเพิ่นให้หนีแล้วเอาสาธุ
สาธุ
ลูกอายุอายุมันขวัญยืนเด้อท่านถ้าบรรลุ
ล่ำได้ไหมล่ะ
ไปก็ขอให้
สอเขียนคิวจักบาทกันนะเฮา เนี่ย เอาตั้งใจกรวดน้ำรับพรผู้ทอดบางสกุลเด้อผู้ว่าทอดก็นั่งอยู่หันละ เออรวยอยู่หันละ
ตั้งตั้ง
อิคิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนราโสยธามณิโชติราโสยธาสพพิติโยวจันโตสัพพโรโควินัสตุมาเตวันตรายโย สุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตโรธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้ง เป็นมิ่งเป็นมงคลดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยดับเสนียดจังไรเด้อ
ถ้าเบิ่งเป็นหยัง
อายุไขลอยปี
ถ้าเบิ่งเป็นหยัง
ยาวหน่อยหลาย ข่อยบ่มีหมู่